เฮ็ดเมนูหยังมื้อนี่
มื้อนี้จะนำเสนอเมนูครับ
หยังครับ
ปิ้งหนูครับ
จะฟองบ่
มีหยังบี้
ป้อนหนู
ฮะ
ป้อนหนู
ป่นหนู
แม่พ่อ
ปิ้งหนู
ป้อนหนู
เอา
ปิ้งหนู
ป้อนหนู
เอาเดี๋ยวบี้
ป้อนหนู
บ้านพองถ้าป่นหนูพร้อมกันกินป่นอยู่
เอาป้อนหนูพ่อ
เขาปิ้งหนูเขาบอกว่าป่นหนู
ป้อนหนู
ปิ้ง
ป้อน
ห้วยป่า ป่า
ว่า
ไฟผู้ใดครับ
เอ้า เขาเห็นหยังอาจารย์ป้องไปใส่ขันนะเสียง
จักแล้วคนกับมาตบาดเมื่อกี้นี่
ตายมันเป็นไฟผู้ใดคือเขามาเห็นหยัง
เอานอนรับสวเมื่อกี้บ่ได้โง่สว
โอ้ยพุ่นเนี่ยเขาก็ของมาแต่ในบ้านนะ มาหานี่ก็บ่เห็นอยู่จะคนไปใส่สันเนี่ย
เอา ไผน่ะ จัดปัง จัดปัง มาได้ใส่เรา ฮะ เดี๋ยวเบิ่งหนู ได้บ่มื้อนี่
ได้ครับ
โอ้ยไอ้ขำบานมันตัดคลิป สวัสดีครับโอ้ยทีมงาน ได้บ่ล่ะหนู
ได้ครับ
จักตัว
ฮะสองครับ
ฮะ
สองครับ
โอ้โห หมาหรือมื้อนี่
แม่ครับ
ซื้อมาอันบ่
ไม่ได้ซื้อไม่ไปหยาบมามาหัน
อีหลีติ
อย่า
แม่ครับ
ใส่จังหลังดะดวดังดวงบ่วง
มองหลังพ่อ
โอ้มันคือสิหมาเนี่ยสองหลังเนี่ยสองตัว
ใส่สิบได้สองตัวครับ
อ๋อใส่สิบหลัง
แม่ครับได้สองตัว
โอ้ยตีงมันมันตายแล้วบ่มันตายค่าอยู่บ่
นี่ครับ
โอ้กระสันลกคนลกคนไปพุ่มไปดับไฟบักละ
ครับผม
กันฟองลกคนลกไป
ครับครับ
โอเคครับ โอ้ได้กินปิ้งหนูเร็วมือนี่แก้วแก้ว
แม่ครับ ดีครับ
แก้ว
ครับแก้ว
บรรยากาศทงไฮทงหน้าบ้านพี่น้องครับผม เฮ้ยยังจะป่องก็มุมมุมมันมีอยู่นี่
อะไรครับ
เฮ้ยยังอยู่นี่
ลกคนหนูครับ
ลกคนหนู
แม่ครับ
โอ้
ถ้าได้หนูมาเขาก็ต้มน้ำร้อนลวกคนครับ
โอเคครับโอเคโอเคโอเคเอาเอาลุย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  แล้วไปจัดป่อง
ได้แล้วครับ
ใช้ว่าตัวหนูบ้างนั่นแหละ
นี่ครับ
ว้าวเฮ็ดเมนูยังมือนี่
มื้อนี้จะนำเสนอเมนูครับ
ยังครับ
ปิ้งหนูครับ
จะฟองบ่
ยังบี้
ป้อนหนู
ฮะ
ป้อนหนู
ป่นหนู
แม่พ่อ
ปิ้งหนู
ป้อนหนู
เอา
ปิ้งหนู
ป้อนหนู
เอา เอา
เอาป้อนหนูแม่
อีปิ้งหนูแม่
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวบี้
หนู
บ้านพร้อมถ้าป่นหนูพร้อมกันกินป่นอยู่
เอาป้อนหนูพ่อ
เขาปิ้งหนูเขาบอกว่าป่นหนู
ป้อนหนู
ปิ้ง
ป้อน
ป่น เออป่นกับป่นโอ้ยปิ้งปิ้ง ไปเอาลงจาน
ปิ้งหนูใช่
เออไปพาป่นหนูอยู่นี่
ป้อนหนู
พาพองไปกินเด้อ พุ่น
บอกเอารถ
เออพาลุงบีมึงไปกินกระนั่นบีมึงพุ่น
ป้อนหนู
กับ นายกต่อมไปกินโลดอืมส่วนประธานห้างไปกินน้ำ อืม
คนหนูสิว่า
อ่าพี่น้องกับผมนี่คือกำลังจะป่นหนูเอ้ย
ปิ้งหนูครับปิ้งหนูไอ้ไอ้ไปน้ำเขาเห็นจังล่ะ
เนี่ยมันพากับป่นกับป่นตัวเนาะอืม
โอ้ยเพื่อนเนี่ย
ครับผม เฮ้ยขักๆอย่าไหมเด้อภูมิเด้อ
ครับผมครับ
บ่ไหมนะครับเว้ย
ครับผม
นะครับพี่น้องประชาว่าน้องภูมิเป็นไผ เออน้องภูมิน้องดีมเป็นไผน้องภูมิเป็นน้องไส้ครับเป็นหลานมาจากกรุงเทพครับเฮ็ดงานกรุงเทพมาหลายปีละสี่ห้าปีมาเนี่ยเจอเพราะว่าโควิดนะครับเพิ่นทำแอร์พี่น้องนี่นะครับติดตั้งแอร์ล้างแอร์ทุกอย่างเป็นหมดใช่ไหม
ครับผม
แล้วตอนนี้ที่บ้านที่บ้านตอนนี้ทำอะไรไหม
ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรครับ ตอนนี้
ทำไหมอยากทำแอร์ไหม
อยากครับ
อยากทำแอร์เกี่ยวกับแอร์ไหม
ทำ ครับผม
พี่ลงทุนให้
ครับผม
พี่น้องแฟนครับครับโซนสกลนครไกลเคียงอยากติดตั้งแอร์นะครับติดตั้งแอร์ล้างแอร์เช็คระบบแอร์บางลาเป็นเมื่อเล่นบ่
ได้เบิร์ดครับผม
ประสบการณ์กว่ากี่ปี
ห้าปีครับผม
ห้าปีกรุงเทพ
ครับผม
เหตุงานนั่นเดียวโดยตรงเลย
โดยตรงเลยครับ แอร์โดยตรงเลย
อ๋อที่ที่งวดก่อนทะลุกุโกเอ็มนักรบอุกันดานะบ่
แม่นครับก็สร้างแอร์ก็เจอกัน
อ๋อ สั่งแอร์อ๋อเราไปเอาแอร์ที่เราที่กรุงเทพเหมือนกัน
ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวอาจจะทดลองแอร์จากเจ้าหนึ่งก่อนเด้อ
ครับผม
พี่น้องครับใครอยากต้องการติดตั้งแอร์ติดต่อได้นะครับกับน้องภูมินะครับผมเขาจะตั้งซื้อร้านแอร์ห้องตั้งสีดีกว่าจัดปอง
คือว่าครับ
ค่ะ
อบอ้าวแอร์
เอียงอบอ้าวเอ
อบอ้าวแอร์
ผมครับครับ
อ้าวเอ
อบร้านแอร์
เอาหนังสือเดี๋ยวตั้งเฮ็ดไอ้สั่งเลื่อนหออ่านก่อนเขาจะว่าเพจพี่น้องสนใจจะล่างแอร์ก็ติดต่อได้เอาเบื้องต้นได้หรอเนาะ
ครับเบื้องต้นครับผม
นะครับรีทรงรีสอร์ทโรงแรมโรงเรียนโรงแรมติดต่ออยากติดต่อแอร์ได้ครับผมนะครับเอาเดี๋ยวไอ้พาไปถ่ายงานจังเมืองบักละ
ครับผม
ให้พี่น้องเห็นผลงานเขาก่อนเขาจังสามารถที่จะขายงานได้
ครับ
เราต้องเห็นผลงานก่อนเนาะ
ครับผม
โอเคครับผมแก้วพี่น้องแก้ว
แล้วผม
นะครับ เอ้ามาทำดีไม่ใส่นี่
ฮะ
เมื่อบ้านซักผ้าบ่
แม่นครับ
ไปไปเอาทั้งมือก็
ฮะ
เอากี่หามือหกมือ
หามือครับเสื้อผ้าแล้วเบิดซักใช่ครับ
ที่ว่าลุงแหม่มเนาะ
อ๋อครับ
ลุงแหม่มว่าเสียงเพ้วโอ้ยเมื่อไหร่จะมาอีกก็ให้ตากแล่น
ครับ อ๋อเจ้าของพื้นที่
ขอบคุณลุงแหม่มขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านจัน
ขอบคุณครับ
นะครับนะนะครับอ่าบ้านให้ตากตำบลลาดคางอำเภอภูเรือจังหวัดเลยพี่น้องครับเร็วๆนี้เราจะกลับไปให้ตากแลนอีกครั้งหนึ่ง
เราจะคิดถึงจังเลย
ครับคิดถึงจังเลยรักเลยรักไทยตาก
ครับ
เชิญลุงแหม่มเด้
โอ้ย
นะครับเดี๋ยวไปเจอกันครับผม เอาบักละจวดละจวดจวดจวด
ครับครับ
โหเหลืองขนาดสุกแล้วไปจัดฟองเนี่ย
ฮะ
ฮะ
สูงแล้วครับ
และนี่คือป่นหนูครับผม
ปิ้งหนูครับปิ้งหนูครับ
ปนหนู
<laughs> ฮะ
ปิ้งหนูครับ
ปนหนู
ปิ้งเตี๋ย
ปิ้งหนู
เนี่ยอาจารย์ปองให้ครับ
ปนหนู
โอ้ยป่นปวดปุยปุยปิ้งปิ้ง
ปน
ปิ้งครับปิ้งปิ้งหนูครับ
ตำหุ้งอาจารย์มานี่
ตำบักทั่วครับ
โอ้ตำบักทั่วโอ้โหครับผมพี่น้องครับผม
ตำบักทั่วก็ปิ้งหนูครับบนครับ
ปนหนู
ครับผมอือเอาปิ้งลูกปิ้งปิ้งครับผมอ่ะมาบังอาจารย์ปองตำบักทั่วพี่น้องครับผมบรรยากาศครับผมโอ้โห นะฮะ บรรยากาศทงไฮทงหน้าบ้านพี่น้องเอ้ยนะครับนอนให้นอนหน้าครับธรรมชาติความเป็นอีสานบ้านเฮาครับขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องบ้านเฮาชาวอีสานพันถิ่นหากินไกลบ้านทุกๆประเทศทุกๆพื้นที่ทุกหม่องทุกบอนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสู้ๆครับโควิซ่ากำบ้านเฮานะครับมาเยี่ยมยามถามข่าวมากินข้าวน้ำกันนะครับปิ้งปลาตำบักหุ่งแซ่บๆนะครับแกงไก่ใส่ใบมะเขียบออมไข่ต้มไก่ใส่ใบมะเขียบสู่พี่น้องกินนะครับกับธรรมชาติอีสานบ้านเฮานะครับบรรยากาศแบบนี้ครับพี่น้องครับหลายๆคนโหยหาแน่นอนครับได้ยินเสียงพิณ ได้ยินเสียงแคน น้ำตาไหลแท่คนไกลบ้านสู้ๆครับขอเป็นกำลังใจให้นะพี่น้องเด้อนะครับพุ่ม คือจะไหนคืออยากกลับมาอยู่บ้านบักหลา
มันก็สบายเลยไอ้บ้านมันก็
บักหลามีหนี้มีสินบ่
บ่มีเลยครับบ่มี
โอ้ยดีตัว คนไม่มีหนี้มีสินมันดีตัวล่ะมันมันมันบ่ปวดหัว
แม่นไอ้อยู่กรุงเทพปวดหัวอยู่
อืม เออเอาเอาพักเอาซีซ่าบักหลามาอยู่บ้านกับพักผ่อนให้เต็มที่
ครับ
พักผ่อนสมองเต็มที่โควิดซ่าพร้อมที่จะลุยงานการจังมากันต่อ
ครับผม
เออถ้าบักหลาเซตองค์เฮดแอร์กะเอาโอเคถ้ามันไอเพราะมีทรัพย์ไอก็จะลงทุนให้
ครับ
นะครับอย่าลืมซื้อร้านเฮาอบอ้าวแอร์
อบอ้าวแอร์ครับผม
ครับผม
อ้าวเอ
อย่าลืมครับอบอ้าวแอร์ครับ
เออ เอออบอ้าวแอร์ครับครับผมเอาตามพี่น้องตามสุดเลยกินครับอันนี้
จวด
แก้วพี่น้องแก้ว เรียบร้อยพี่น้องครับโอ้โห ตำบักทั่วกับ
ปิ้งหนูครับ
ปิ้งหนู
ครับพ่อครับ
ครับ
อันนี้ต้องทำไงครับพ่อ
ครับผมครับผมโอ้พี่น้องครับโอ้ยมาเป็นเสียงสบายนี่
ผมขอบคุณเจ้า
ลุยครับลุยพี่น้องเบิ้งครับ ปิ้งหนูเฮานะฮะบรรยากาศครับเช้าสวนกับผมปุ่นครับโอ้ยไฟอยู่ตรงหน้าถ้าตอนรับพีตาตอนรับน้องเด้อพี่น้องเด้อห่วยก็มีขวดแสง
บ่เลยพ่อ
ฮะ ครับผม อือหือ บ่เข้มบ่ล่ะพ่ออบี้
บอกเข้มพ่อหกเปอร์เซ็นต์พ่อ
ฮะ มา
อืมได้ป่ะพ่อ
อือ
เรียนนะครับ
อือ
รายการครับ
เออตามครับ
ครับ เอา
ว่าจะปอง
ครับ
ไอ้ก็หิวเขาหรือเปล่า
เอา อันไอ้มานั่งไหมครับ
หืม
นั่งครับ
เอาคือว่าเขาตั้งกล้องได้ป่ะ
ครับ
พี่น้องสมมติว่าบ่วันนี่กล้องบ่ติงเขาเห็นตัวเป็ดตัวหนูว่าบ่
โอ้ยเพิ่นว่าครับเพิ่นกับเพิ่นเห็นไก่เพิ่นสิอยากน้ำครับ
อ๋ออ๋อเอาเสียเนาะ
ครับ
อืม พี่น้องครับโอ้โห ปิ้งหนูครับสูตรอาจารย์ป่อง
ครับ
เพชรบ่พุ่ม
โอเคครับสุดยอดเลย
พุ่มน้องไอเพล
ครับผม
โอ้ย
อันนี้ฮ้อนครับ
มาพี่น้องครับมากินข้าวด้วยกันครับ หลังบรรยากาศหลังจากกลับจากเมืองเลยพี่น้องครับ ไปป่าปลามากเนาะพี่น้องเนาะสาธุบุญกับ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องเด้อนะครับ เมื่อเขาไปว่าปลาปลาเมื่อกี้เป็นยอดเงินทั้งหมดอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทสาธุ กับทุกท่านที่ร่วมบุญครับ สี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน สองร้อย กว่าบาทนี่แหละเนาะอืม
ครับนะครับ
ครับแล้วนะครับกินข้าวด้วยกันครับ อืม เอาละ ข้าวจะบอกไง นี่ยังน้ำลายป่งใส่มือ
มันนี่ก็บ่มีหยังอะไรแล้วครับ
อืม
ตำบักถั่วปิ้งหนูครับ
ครับบรรยากาศนอนหน้าพี่น้องครับจักสีหยัง
นะครับ
อันบ่ไทยพี่น้องเบิ่งพี่น้องขอจะจม
อืม
ตั้งเรือกับคิดน้ำบ่ออกบ่อยากไทยดิ
นะครับ
อย่างมันออกมาบ่ดี
ครับ
แต่มื้อนี้ก็เอาสิละบ้านๆธรรมชาติพี่น้อง
ครับ
ครับ อืม ขาหนูครับขาหนู อืมจางว่ะเยี่ยมหนูจาง
ฮะ
เยี่ยมหนูจางละ
อืมเพื่อผู้ละคนมามาเข้มนะครับ
อืมครับ
ครับ
คุณอ่ะอุ้ย มาพี่น้องครับ มากินเข่าน้ำกันครับผม
ครับ
อืม เอ้าไม่เสียครับไม่เสีย
ออกแล้วไปสิ
เอาของน้ำบ่ ปลาเสกมากินข้าวเร็ว
เออเออ
มามามาเข้ามามา
โอ้ยว่ามันอิ่มแล้วบ่ได้นี่
นี่ก็นอนหนาวเลยอย่างเนี้ย
อืมบ่ละ
ครับครับมามา
เอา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 กินกินกินน้ำกันนี่แหละ
มาครับมามา
กินน้ำกันโอ้ยหลายคนเป็นตาแซ่บเนาะ
มาครับมามา
พี่เดี๋ยวพี่แบบมากมาก
นี่เลย ฮะ
อืม
จะทำให้เขาอยากแตกเลยครับ
เอาอิ่มอิ่มอิ่มแล้วบ่ล่ะอิ่มแล้วบ่
ยังนะครับผม
เจ้โอ้ยมันบ่จักความแต่ว่า จักความคือหมาเนาะผู้ใหญ่มากกับลูก
มามาครับผม
โอ้ยแม่นว่า
เฮ้ยเป็นตะลุกยากโพดอันนั้น
มาครับ มากินของครับผมซุ่มเซล อืม
นี่จะมันอาหารอีสานรสเด็ดแนวหากินยากเนาะ
เอาทำเข้าไปเอา
อืมกินได้เลย
โอ้หางมันค่าตัวเนี่ย
ครับ
เบิ่งกันนะ แซ่บบ่หนูนี่
แซ่บครับ กับตำบักถั่วเผ็ดนะ
มันดีตัวแล้วเนาะจาน
พี่น้องจะถามว่าป๋าเสกกันไป
ครับ
ขออนุญาตบอกพี่น้องครับป๋าเสกคือบุคคลหนึ่งคือผู้ใหญ่ที่ผมเคารพ แต่ก่อนเราเคยทำงานด้วยกัน
ขอบคุณครับ
ครับบัดนี้ป๋าเพิ่นก็เริ่มว่างอะนะสมมติว่ามาอยู่กับเสียงเพียวมามวนน้ำพี่น้องฝากช่องป๋าเสกครับหนุ่มเสกกาฬสินธุ์ครับ ชื่อช่องอะไรนะ
นุ่มเสกทีมเซียงเพล
หนุ่มเสกทีมเสียงเพียวนะครับเดี๋ยวมาปักหมุดให้นะครับหนุ่มเสกทีมเสียงเพียวนะครับ
ครับ
เรื่องผีนี่เจ้าไหนเอาขอเจ้าไหนเจ้าไหนนะเจ้าไหนเนี่ย
เฮ้ เอาจักหน่อยป่ะ
มีเรื่องมีเรื่องผีตอนนี้กินเขาปะ
เออมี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 ได้
เอาเจ้าไหนดูบอกให้ครับ
เอาผีกินเขาป่ะ
เออเออ
ในค่ำคืนที่พวกเรากำลังไปพักผ่อนอยู่นั้น ในกลางทุ่งซึ่งเราไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง แต่ว่าด้วยบรรยากาศที่สงบเงียบทำให้ทุกคนอยากจะพักอยู่ที่นั่น ซึ่ง สุดท้ายเรื่องที่ทุกคนคาดไม่ถึงก็เกิดขึ้น
อุ้ย มันเป็นมันเป็นอาจารย์ยอด อันนี้อาจารย์สุดยอด
เมื่อประมาณเวลาสัก เที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง
โอ้ย
ผมตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงนกแสกร้องอยู่บนต้นไม้
พี่น้องครับนกแสกห้องที่ต้นต้นไม้เร็วๆนี่ เจอคลิปของวิทยาเสกแน่นอนครับผมเจอกัน ว่าแม่นดอกปลา
เออ
ข้าวมันฟังนี่
เออ
เดี๋ยวบางคนโลนี่มาฟังทางงูนี่บับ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 รู้เลยสิเบิด
กินกินอย่างเดียว
เยี่ยว
ได้จังหวะกูแล้วสุกินสูเบาดูดูไปหยังวะเจ้
เออ รู้ว่ารถกูจะกินเขามันวะ
เออ
อืมนะครับ ป้าว่าง เลยอยากมาอยู่น้ำเชียงเพียวมามัวน้ำเชียงเพียว บันปลายชีวิตแล้วตอนนี้ก็จะเจ็ดสิบแล้วครับผม
อืม โอ้
ไม่มาคุณลุง
เฮ้ย
รอดให้ก่อนอย่างนี้
ว่าปานนั้นดอกเอา
จ้าไว้
เป็นทั้งพี่ชาย เป็นทั้งพี่ใหญ่เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่ยี่ตะมวลกระลูกก็เต่าอืม นะครับ อยู่ดีไม่แห้งตา
สาธุ
หนุ่มเสกกาฬสินธุ์ครับดีเจดังนะครับนี่เมืองกาฬสินธุ์นี่
ครับ
หนุ่มเสกกาฬสินธุ์ครับเอาลองลองเปิดแล้วกันดีเจดู
เฮ้ย ลูกบาทกลางคืนบ่
อืม ไม่ได้กินข้าวดอกคุณวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาฆ่าข้อ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการลูกทุ่งวาไรตี้คืนนี้มีแต่ความสุข หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์พบกันเป็นประจำ สิบสี่นาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาครับท่านผู้ฟังครับ
นั่นก็กับฉายา
เฮ้ย
นมยังเกาะ
หนุ่มรอบ่มีเบรกหนุ่มเสกกสิน
แก้ว เอาพี่น้องครับกับบรรยากาศวันนี้ครับกินข้าวทงน้ำกันนะครับบ้านเฮ้านะครับพี่น้องครับผมเอาเลยพี่น้องเด้อ ใครอยากกินหนูก็สมัครสะดวกบอกก่อน จะได้ไปตลาด ก็จะได้ไปใส่บ่วง ลืมลืมลืม
หลายตัวเนี่ยทางเชียงหน้าเฮาแตกจากจากรุ่งขึ้น
ครับ อืม
ว่าลูกมาแลนตีสามตีสี่ป๊าดว่าแม่นเสียง
เอามาขึ้นนี่ตีเสียงมาเอาตอนตีสามไม่อยากแล้วแรงจะบ่
ลูกมาแลนแล้วเนาะต้องออกกำลังเดียว
โอ้ย เข่าไปแห้งว่าจะออกร่างกายเดี๋ยวบ่เมื่อยตี
อืมคนเฮาต้องออกกำลังกายสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจ
แล้ว แสดงว่ามาแรงเดี๋ยวมันมาเอาอีกแสดงว่าลูกแรงอีก
ย่านอยู่
เดี๋ยวไปเถียงกันเรื่องมามันร้อนกันเด้อ
อืม ผมมาทั้งแม่ทั้งลูกเลย
สำหรับมื้อนี้ กับเมนูการทำอาหารพี่น้องครับเฮาสิพาพี่น้องมื้อหน้ากินเมนูอยู่งานเนาะป่าเนาะโดยวิถีชีวิตบ้านเฮานะครับ
แม่ม
พอๆกันนั้นฝากติดตามช่องหนุ่มเสกทีมเซียงเพ้วทีมงานเซียงเพ้วนะครับผมคือบอกหนุ่มเสกกาฬสินธุ์โหลดซื้อ
หึ
หนุ่มเสกกาฬสินธุ์โหลด
บ่
แมนเอาซื้อเจ้าของมาเลยหนุ่มเสกกาฬสินธุ์โหลดมันจำได้อยู่ดอกเห็นหน้าก็ว่าอ๋อโหลด
อัน มันเฮ็ดไปช่องมันเฮ็ดแล้ว
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
บัดนี้มันลืมมันเข้าบ่ได้
บ้านนี้ฟังว่าอะไรบอกจะเปิดช่องไหมอีกบ่บ้านนี้
บัดนี้ก็เลยเปิดเป็นช่องใหม่ช่องนุ่มเสกทีมเชียงเฟลหรือเปลี่ยนใหม่ก็ได้
โอเคครับเอาจะได้ความน้องค่อยติดตามฝากไว้ครับคน
นี่สิเอานุ่มเสกเมืองสกลกัน มันคือเชียงเฟล
กาฬสินธุ์ซะ พอกลับไปเมื่อหน้าอยู่ดีสบายขอบคุณหลายๆสวัสดีพี่น้องครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ